ผู้ชมได้ยินไหมเหมือนมีคนเดินมา เสียงอะไรวะท่านผู้ชม ระมัดระวังนะครับผม เอ้ยตั้ม อร่อยมาก สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ Welcome to JN Chai Channel นะท่านผู้ชม วันนี้นะครับเราเนี่ยได้กลับมาเดินป่าอีกครั้งเลยนะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยนะครับท่านผู้ชมนะ วันนี้นะครับผมก็มีเพื่อนเดินป่านะครับน้องตั้มนี่เองนะครับผมนะ
สวัสดีครับ ผมตั้ม TUM ครับ
ใช่ครับเพราะว่าน้องตั้มเนี่ยเพิ่งเปิดช่องใหม่นะท่านผู้ชม
ใช่ครับ
ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามน้องตั้มกันได้นะครับเป็นกำลังใจให้น้องตั้มกันได้นะครับ โอเคท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เนี่ยเราเดินทางมาไกลมากๆเลยนะครับ เพื่อมาตั้งแคมป์นะครับผมหรือว่ามา
อืม
พักผ่อนที่ป่าแห่งหนึ่งนะท่านผู้ชม ซึ่งมีประวัติที่น่ากลัวพอสมควรนะครับ นะไม่รู้ว่าการพักผ่อนของเราวันนี้นะครับ จะเจออะไรบ้างนะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมติดตามกันต่อนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็เดินทางมา ไกลมากๆแล้วนะครับน่าเราก็จะหาที่พักแล้วนะพี่ๆนะ
อืม
โอเค แล้วก็เราก็จะทำ อาหารนะครับ แล้วก็จะทำกินนะพี่ๆนะ แล้วก็วันนี้เนี่ย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยนกเยอะมากๆเลยนะท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับขอคนละ1ไลค์1ติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องตั้มด้วยนะพี่ๆนะไปเดี๋ยวเราไปเดินป่ากันเลยนะครับผมไปกันเลยนะครับผม let's go นี่เลยท่านผู้ชมเราก็จะหาที่พักอยู่แถวนี้เลยนะครับเพราะว่าการเดินทางของเราเนี่ย
ผม ตาบวม
ไกลมากๆเลยนะครับ นะแล้วก็น้ำเนี่ยใสมากๆเลยพี่ๆดูดิ นะแล้วก็เราก็จะใช้น้ำตรงนี้หุงข้าวเลยนะครับ นะเดี๋ยวอาจจะพักอยู่ข้างหน้านี้นะครับ นะพี่ๆนะแล้วก็ตรงนี้มันเหมือนมันเป็นหินที่ เป็นโพรงนะครับแล้วก็ เถาวัลย์เนี่ยใหญ่มากๆเลยนะพี่ๆนะ นะครับชมไปเดี๋ยวเราจะ เดินไปเรื่อยๆเลยนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับชมธรรมชาติกันเลยนะพี่ๆนะ ซึ่งน้ำเนี่ยแล้งแล้วนะครับ แต่ก็ยังพอมีน้ำเนี่ยเยอะอยู่พอสมควรเลยนะพี่ๆนะ นี่ไงน้ำจะสะอาดอยู่ครับ แล้วก็ เราก็ต้อง เดินด้วยความระมัดระวังนะครับผม เอ้ยตั้ม อะไรป่ะ ลุก
ลื่นเลยพี่ ผมลุกได้แต่ไข่เนี่ยแหละ
ไหนใครเป็นไรป่ะ
เนี่ยไข่
เรียบร้อยดิ
น่าจะหนึ่งฟองฟังแค่เสียงนะ กี่ฟอง
ส
ฮะ
องฟองเลย
สองฟอง
แตก ใช่ ไปไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อไปแล้วป่ะ
ได้ ไม่เป็นเดินนิดหน่อย
แค่เปียกเลยนะ ไปเดี๋ยวเราไปล้างกันต่อเลยนะพี่ๆเพราะว่าหินมันลื่นนะครับนะ หินมันลื่นมากๆเลยนะครับต้องระมัดระวังนะฮะ
รองเท้าไม่ดีเลยเนี่ย
ใช่ โอเคเดี๋ยวเราเจอที่พักแล้วเราจะพักตรงนี้แหละตามเพราะว่าน้องตามเนี่ยได้รู้บาดเจ็บนะพี่เราจะไม่ไปไกลแล้วนะครับใช่ตรงนี้เลย
ไหนเนี่ย ตรงนี้เหรอ อ๋อ
นะ โอเคเดี๋ยวเราพักกันเลยนะครับ ร้อนมาก
ไข่แตกเลยพี่
ได้ไหม
แตก
โอ้ยสดชื่น ธรรมชาติสดชื่นมาตาม เมื่อกี้เราตามลมแรงมากๆเลยนะพี่ๆนะ
ใช่ไหม หัวแทบหลุดอ่ะ
หัวแทบหลุดละ อันตรายแล้วนะ
ต้องระวังนะล้ม
สดชื่น นะปีใหม่แล้วเราก็ต้อง ทำอะไรให้มันดูใหม่ๆหน่อยนะพี่ๆนะเสื้อผ้าก็ต้องใหม่ขึ้นนะครับหมวกก็ต้องใหม่นะพี่ๆนะกางเกงก็ต้องใหม่นะครับ
นี่รองเท้าเด้อ
นะ แต่ รองเท้าก็ต้องใหม่เลยนะครับพี่ๆเพื่อแบบ
ไอ เอาอะ
เวลาเดินในป่า
ทรงผมมาทรงผมมา
ทรงผมก็ต้องใหม่นะครับนะ
นี่จัดไป
ปีที่เรานี่ยาวนะจะมาจุก
ใช่
ปีนี้ก็เราทรงแล้วก็
หล่อขึ้นมาพี่หล่อขึ้นมา
ตาม โอ้โหหวานเจี๊ยบเลยนะครับ
5%
5% เองนะพี่ๆนะปีหน้าก็ 10% เลยนะครับ มาเดี๋ยวเราทำกับข้าวกันเลยนะครับผม
ไป
บรรยากาศเนี่ยสดชื่นมากๆเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมนะดูบรรยากาศอีกครั้งเลยนะครับผมนะ สดชื่นมากๆเลยนะครับดูดิครับผู้ชม นะ
สดชื่น
โล่งมากๆเลยนะครับเราอยู่ในป่าก็ไม่ได้แปลว่าเราเนี่ยจะโดนแดดตลอดนะพี่ๆนะก็เต็มไปด้วย ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ กับต้นไม้หลายอย่างเลยนะพี่ๆนะ โอเคเราทำกับข้าวกันเลยนะครับผมนี่เลยเราก็ยังไม่ลืม เอามีดมานะครับแล้วก็ไฟชิดนะครับผมนะการฝนตกนะพี่ๆ นะแล้วก็หมวกตามีหมวกใช่ไหม
มีพี่มี
โอเคนะตอนก็จะจุดไฟแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีข้าวสารเหลือบ้างนะพี่ๆ ไม่รู้ว่ามีข้าวสารหรือเปล่า นะ ข้าวสารน่าจะยังมีนะครับ เข้าป่าเนี่ยต้องพบหลายอย่างเลยนะพี่ๆนะ กาแฟก็มีนะครับ
แตกอ่ะ อืม ใช่ครับ ไฟแรงนะ นี่มันเตี้ยแบบถ้ามีไม้มันนี้โอเคนะ
เดี๋ยวเราไปหา
ไปหาตัดดีกว่าไป
โอเค แดง
อยู่ไหม อยู่หรือเปล่า เดี๋ยวไปเอาไปให้คืนนึงนะ ขอมีหน่อยดิ
โอเคพี่ๆครับนะ ระหว่างที่เราเนี่ยเราเข้าสุกนะครับเราก็จะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมครับ หลังปีใหม่นะครับปีเก่าที่เราเนี่ยเราเจออะไรบ้างนะพี่ๆนะก็เต็มไปด้วยเรื่องราวร้ายๆ เยอะมากๆเลยนะครับแต่ว่าก็ดีแล้วก็ ที่เราเนี่ยผ่านมันมาได้นะครับ ถึงว่าเราเนี่ยเก่งมากๆเลยนะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้า RFC ทุกท่านเนี่ยก็เก่งมากๆพอสมควรเลยนะครับ ที่เราทุกคนเนี่ยผ่านมาปีเก่าเนี่ยผ่านมาปีนี้ได้นะพี่นะ ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีนะครับแล้วก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกท่านนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านปรารถนาทุกประการเลยนะครับที่ คิดไว้จะทำไว้นะครับนะท่านผู้ชม แล้วก็วันนี้ก็มีเพื่อนมีน้องตั้มเนี่ยมาคู่ใจนะครับเดินป่ากับผมอีกครั้งเลยนะพี่นะเพราะว่าน้องตั้มเนี่ยเขาก็ มีเวลาทำคลิปแล้วนะพี่ๆเนาะก็อย่าลืมให้กำลังใจน้องตั้มกันเลยนะครับ นะวันนี้เข้าเราก็จะ เวลาเราเข้าป่าเนี่ยเราจะคิดเมนูก่อนมานะวันนี้เมนูเราวันนี้ก็จะ แต่ยังไม่บอกนะครับแต่ว่าเรารับชมกันต่อนะครับว่าเป็นเมนูอะไร
พี่
แต่ก็
ดูแล้ว
คือเมนูบ้านๆเลยนะครับพี่ๆนะเดี๋ยวว่า นะแต่ก็เป็นเมนูบ้านๆเลยนะครับก็ เพื่อนๆ FC นะอาจจะได้เจอหลายคนเลยนะครับแต่ก็ถึงว่าเราเนี่ยได้ทำให้ FC นะได้ดูอีกครั้งเลยนะครับอาจจะเป็นปีใหม่นะพี่ๆแต่ว่าเราเข้าป่าเนี่ยก็อาจจะเป็นเมนูเดิมๆนะครับ นะเพราะว่าเราก็ต้อง ทำเท่าที่ไหวนะครับแล้วก็ทำเท่าที่มีนะพี่ๆโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันที่เราเนี่ยทำข้าว หรือว่าทำกับข้าวเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เราก็กินข้าวนะครับ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเจอเหตุการณ์ประหลาดอะไรหรือเปล่านะผู้ชมแต่ก็รอติดตามกันต่อนะครับผมนะ นี่คือจะเช็ดว่าข้าวสุกนะครับ ไม่รู้ว่าน้องตั้มเนี่ยจะเช็ดเป็นหรือเปล่านะครับ
ไม่เป็นพี่
ร้อนนะใจเย็นนะ
มันต้องใช้สองคน ชั้นนี้แม่งดีป่ะ
สะอาดดีนะ
อืม
สะอาดดีนะ
ผมขอเคลียร์นะ
หรือว่า หน้าตามันสุกยัง
หน้าตามันสวยป่ะพี่
สุกหรอ นะ
เนี่ยโคตรสวยอะ
สวยนะมากๆเลยนะพี่ดูดิ ไปนะเรากินข้าวกันเลยนะครับเดี๋ยวเราทำแกงกัน
บาย
อันนี้คือข้าวเปล่าตัวรอดนะพี่นะ บทใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่นะเป็นแผ่นเลยนะ จานก็คลาสสิกมากๆเลยนะ นี่จานน่ารักมาก <laughs> โอเคพี่ตอนนี้ผมก็มีปัญหานิดหนึ่งครับ ที่บ้านน้องตั้มเนี่ยมีปัญหานะครับท่านผู้ชม นะน้องตั้มเนี่ย ก็ได้เดินทางกลับบ้านไปแล้วนะครับ นะแต่ว่า ผมเนี่ยจะ กลับไปส่งน้องตั้มนะครับแต่ว่าน้องตั้มบอกไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันจะเสียงานนะครับ เนาะบ้านน้องตั้มมีปัญหานิดหนึ่งนะครับ นะ มีปัญหากันตั้งแต่ต้นปีกันเลยนะครับนะชาวยูทูบเบอร์นะครับ ที่สวนผึ้งนะพี่ๆนะผมก็มีปัญหาผ่านไป เสร็จแล้วนะครับน้องแดก็ไม่สบายนะครับน้องตั้มก็มีปัญหาที่บ้านนะพี่ๆนะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันต่อนะครับพี่ หอมมากๆเลยพี่ Very good แล้วก็ใส่รสดีหน่อยหนึ่งนะพี่ๆนะ รสดีนะฮะ โอเค ไม่ต้องใส่เยอะนะครับนะใส่เยอะไม่ดีนะพี่ๆเดี๋ยวมันจะหมดนะ โอเคเดี๋ยวเราจะทอดไข่ต่อนะอันนี้นะพี่ๆควันเยอะมากเลย ควันเยอะมากพี่ โอเคพี่ๆตอนนี้นะครับข้าวกับเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นะ ซึ่ง วันนี้อากาศดีนะครับผม แล้วก็น้องตั้มเนี่ยมีปัญหาที่บ้านนะครับ ก็เลยทิ้งให้ผมเนี่ยต้องกินข้าวคนเดียวนะครับน้องตั้มกินข้าวไม่ทันนะผมบอกว่าผมจะกลับไปส่งน้องนะแต่ว่าน้องบอกไม่ต้องครับแต่มันจะเสียงานครับแต่น้องก็เลยวิ่งกลับไปเลยนะครับนะท่านผู้ชม เพราะว่าเป็นธุระด่วนนะครับ โอเคพี่ๆนะเดี๋ยวผมก็กินข้าวเสร็จนะครับก็จะมาพูดคุยกับพี่ๆสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เราเนี่ยจะแยกย้ายกันแล้วนะพี่ๆนะไว้เจอกันในคลิป หน้านะครับพี่ๆนะเพราะว่า กับข้าววันนี้ก็มีไข่นะครับแล้วก็มีปลากระป๋องนะครับ แล้วก็มีข้าวนะครับผมนะไม่ใช่ข้าวธรรมดานะพี่ข้าวสีขาวเลยนะโอเคพี่ๆนะเดี๋ยววันนี้เราก็จะกินข้าวกันเลยนะครับ นะกินข้าวชั่วเที่ยงเลยนะครับไว้เจอกันบ่ายนะครับเดี๋ยว ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันต่อนะพี่ๆนะแล้วก็ ผมก็จะขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ นะแล้วก็วันนี้เราน่าจะใช้เวลา ครึ่งวันเลยนะครับในการเข้าป่านะพี่ นะแล้วก็เราต้องทำอีกอะไรอีกหลายอย่างเลยนะครับ นะเดี๋ยวเรากินข้าวกันเลยนะครับผมนะ มากินข้าวกันเลยนะครับพี่นะ กับข้าวเราวันนี้ก็ โหดูดิ อร่อยมาก ตัวคนเดียวนี่คือแบบกินได้เต็มที่เลยนะครับนะ แต่ที่เราทำเมื่อกี้นะครับ ช้อนเราก็หวานเจี๊ยบเลยนะพี่นะ อร่อยมาก โอเคท่านผู้ชมนะครับตอนนี้เราก็ ตั้งแคมป์หรือว่าพักผ่อนไปที่เรียบร้อยนะครับ นะตอนนี้ก็ช่วงเย็นแล้วนะพี่ๆนะ เพราะว่าผมไม่น่าจะนอนที่ป่านะเพราะว่าผมไม่มีเพื่อนนอนนะน้องตั้มก็กลับไปถึงไหนแล้วผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับพี่ๆนะเดี๋ยวเรากินกาแฟกันก่อนนะครับ กาแฟอร่อยมากๆเลย นะ เพราะว่า เราเนี่ยเพิ่งกินข้าวเสร็จนะครับเรากินกาแฟนะครับจะได้เพิ่มพลังต่อกลับบ้านนะพี่ๆนะเพราะว่าทางกลับบ้านของเราเนี่ยไกลมากๆเลยนะครับ แล้วก็วันนี้บรรยากาศก็ดีนะครับผมนะกับข้าวเราก็อร่อยนะครับพี่ๆนะ โอ้ก็คือแบบตอนนี้ผมเหลือตัวคนเดียวนี่เหงามากๆเลยนะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าเลยนะพี่ๆนะ Very good ครับพี่ๆก็ถึงว่าเป็นปีใหม่ที่เริ่มต้นด้วยสิ่งร้ายๆนะครับผมอาจจะไม่ใช่สิ่งร้ายๆนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นปีละครั้งอะไรนี้ ก็เป็นไปได้นะครับก็ว่าทุกคนเนี่ย ก็อาจจะเจอสถานการณ์ต้นปีที่แตกต่างกันนะแตกต่างกันนะครับพี่ๆนะเราก็พูดไม่ชัดซะด้วยนะคนฟังก็ว้าวุ่นเลยนะพี่ๆนะโอเคเดี๋ยวเรากินก่อนเลยนะครับพี่ๆ ข้าวเรานี้ธรรมชาติดีมากๆเลยนะครับเสียงอะไรวะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงข้างบนนะพี่ไม่รู้ว่าเสียงอะไร การเข้าป่าเนี่ย เราเนี่ยจะต้อง พกอาวุธติดตัวนะครับแล้วก็กระเป๋า แล้วก็ไฟชิด อะไรให้เรียบร้อยนะครับถ้าเข้าป่ามาจะต้องพร้อมนะแต่ที่วันนี้ที่เราไม่กางไฟชิดเนี่ยเพราะว่าฝนไม่ตกนะพี่ๆมันไม่ใช่ช่วงหน้าฝนนะครับ น้ำก็เริ่มจะแล้งแล้วนะครับนะพี่ๆนะ ก็ทรัพยากรป่าเราก็เวลาไม่มีน้ำมันก็จะดูไม่อุดมสมบูรณ์นะครับ แต่ก็ยังมีป่าร่มๆให้เราถ่ายทำกันนะพี่ๆนะ เราจะต้องช่วยกันรักษาป่านะครับ ไม่งั้น ป่าก็จะร้อนนะครับผมนะ มีเสียงอะไรก็ไม่รู้พี่ ดังมาจากตรงนั้นเลยนะ ไม่รู้ว่ามีคนเดินมาหรือเปล่า ชมได้ยินไหมเหมือนมีคนเดินมา เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะท่านผู้ชม คนบ้าหรือเปล่าวะ เหมือนคนบ้าเลยพี่ เนี่ยท่านผู้ชมสาเหตุที่ผมไม่อยากนอนในป่าเพราะเป็นอย่างนี้นะ ตามไปไกลแล้วนะพี่ๆนะ โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเนี่ยรีบกลับก่อนนะครับ ก่อนครับเราต้องดับไฟก่อนนะพี่นะ ดับไฟก่อนพี่ ดับไฟก่อนนะครับเพื่อไฟเนี่ยจะได้ไม่ลามไปที่อื่นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงร่างแรงนะพี่ๆนะ นี่ครับให้ไฟมันดับนะครับ แล้วก็ มันจะได้ไม่อันตรายต่อ ป่านะพี่ๆนะ ดับให้เกลี้ยงเลยนะครับ โอเคพี่ๆเดี๋ยวเราเตรียมตัวกลับบ้านก่อนนะครับ โอเคพี่ๆตอนนี้นะครับเราก็กินข้าวกินกาแฟกินน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็วันนี้เรา เนี่ยได้มาพักผ่อนกับน้องตั้มนะครับซึ่งน้องตั้มก็มีปัญหาที่บ้านในหนึ่งนะพี่ๆน่าจะเป็นเรื่องด่วนเลยนะครับ ทำให้น้องตั้มเนี่ยต้องวิ่งกลับบ้านไปเลยนะครับเพราะว่า ที่บ้านมีปัญหานะพี่ๆนะก็พูดได้แค่นี้เลยนะครับ แล้วก็ทำให้ผมนะเหลือตัวคนเดียวนะครับ ผมกะว่าวันนี้ผมจะมานอนที่นี่นะครับ แต่ว่าเนื่องจากผมไม่มีเพื่อนนอนนะครับ ผมเลยต้องเตรียมตัวเก็บของนะครับ กลับไปหาเพื่อนที่บ้านนะครับ นะแล้วก็ไปเจอกันคลิปใหม่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ขอให้ ปีนี้นะครับ ปีใหม่นะครับขอให้เจอแต่ สิ่งดีๆนะครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามผมนะครับ แล้วก็ชาวโลกทุกคนเลยนะครับพี่ๆ นะก็ปีใหม่ก็ต้องใช้ชีวิตให้ดูใหม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ มีความสุขมากๆเลยนะครับ ในทุกๆวันนะครับพี่ๆนะ แล้วก็วันนี้ ตอนที่ผมกินข้าวเสร็จก็ได้ยินเสียงมาจากฝั่งนู้นนะ ผมไม่รู้ว่าเป็นเสียงของใครนะพี่ๆนะแต่ว่าเราจะไม่ขึ้นไปดูนะครับ นะแต่ว่าจะขอตัวกลับบ้านก่อนนะพี่ๆเพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ โอเค คลิปผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1ติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันต่อไปนะพี่ๆเดี๋ยวผมจะกลับไปดูน้องตั้มนะครับ ว่าน้องตั้มเนี่ยมีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่านะครับ โอเค ผมวิชัยนะครับ ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับผมนะไว้เจอกัน goodbye นะครับผมไว้เจอกันพรุ่งนี้เลยนะครับ โอเค สวัสดีครับ